ไม่มีใครอยู่
ยังไม่ได้ถามเลยจ้า สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหมจ้า
ไม่ ไม่มีใครอยู่จ้า
ไม่มีใครอยู่เลย ใครตอบจ้า
ไม่มีใครตอบค่ะ
งั้นสวัสดีนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
bye bye จ้า good night
กันดีนะ ไอ้
เอาอีก
ไม่
สวัสดีจ้า
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่จ้า
ไม่มีใครอยู่
มีใครอยู่จ้า
จ้า ไม่มีใครอยู่จ้า
ไม่มีใครอยู่จ้า มีใครอยู่ไหมจ้า
ไม่มีใครอยู่จ้า
และใครตอบจ๊ะ
ไม่มีใครตอบค่ะ
ไม่มีใครตอบเลยเหรอคะ
ใครค่ะ
ใครพูดอยู่คะ
ไม่มีใครพูดอยู่จ้า
Nisa พูดอยู่ปะจ๊ะ
ยังค่ะ
ยังเหรอจ๊ะ งั้นแค่นี้นะจ๊ะ
ใคร ได้ค่ะ
งั้นไปก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
bye bye see you
ยู ไอ้
เอาอีกเหรอคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
ไม่จะไม่มีใครอยู่จ้า
แล้วใครพูดอยู่คะ
ไม่มีใครพูดอยู่จ้า
อยู่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตกลงมีคนอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีแล้วนะคะ อยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อค่ะ
อยู่กับพ่ออะไรคะนี่ใครพูดอยู่คะ
ใช่ค่ะ ลูกพูดอยู่จ้า
นิพูดอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ทำอะไรอยู่คะ
ลูกพูดอยู่จ้า
อาจารย์พูดอยู่เหรอคะลูกขา
ใช่ค่ะ
โอ้ โอเคค่ะ งั้นไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you
อืม
good night
ก่อนดีนะ
bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย